psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์
Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Volant en chemin, tout ce que je
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ เปิดรายการพร้อมกับเจ้าชานวันยักษ์แน่นอนเลยว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านคงเดาออกแล้วว่านิกอยู่ที่จังหวัดพิจิตรค่ะ อดีตชาละวันนั่นเองนะคะ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์รวมถึงวรรณกรรมไทยนะคะ ที่หลาย ๆ คนก็ได้ฟังมาหรือว่าเรียนมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็สนุกสนานกันไปละค่ะ วันนี้เนี่ยนอกจากที่นิกจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดพิจิตรแล้วนะคะ ยังจะพาไปพูดคุยกับเพื่อนช่างคนพิเศษค่ะ ที่มีมุมมองพิเศษพิเศษในการทำธุรกิจที่ค่อนข้างแตกต่างเลยทีเดียว โดยไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ธรรมดาธรรมดาง่ายๆ สบายๆ แต่สำหรับเขาธุรกิจหลักเนี่ยก็คือเขาจะทำแค่ช่วงเช้าอยู่ในออฟฟิศแค่นั้น ส่วนช่วงบ่ายค่ะ เป็นช่วงเวลาสบายๆที่เขาจะมีมุมมองในการทำตลาดสำหรับธุรกิจจานดาวเทียมที่ค่อนข้างจะพิเศษมากๆเลย จะเป็นอย่างไรนิกว่าไปคุยกับผู้ชายคนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ พี่เอกสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะแขกรับเชิญคนพิเศษของนิกนะคะ พี่เอกนั่นเองที่ร้าน
ครับ
MA Service ร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
ถ้าแบรนด์ MA นะฮะ10กว่าปีครับ นะฮะ
10 กว่าปีทำอะไรมาก่อนอ่ะ
ครับ 10กว่าปี ก็เริ่มจากมือถือฮะแล้วก็ต่อด้วยจานดาวเทียมมานะครับ
ทำแค่2ธุรกิจที่มันเชื่อมโยงมา และตอนนี้ก็คือขยายเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อณจุดตรงนี้เองเนี่ยนิกเหมือนว่ามันเป็นแบบยังใหม่อยู่เลยอะค่ะเพิ่งมาเปิดหรือเปล่าคะเพิ่งขยายมาไหม
ตรงนี้เพิ่งขยายงานมาได้ประมาณสัก7 เดือนฮะโดยประมาณ
ว้า7 เดือนเองยังใหม่อยู่
นะฮะ ครับครับ
แล้วก็ดูจัดร้านใหญ่โอโถงทีเดียว ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอนนี้ขายดีไหมคะลูกค้าเป็นไงบ้าง
ก็พอใช้ได้ครับลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะฮะ
อืม
เริ่มรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะฮะ ก็ส่วนหนึ่งเรามีลูกค้า จากจานดาวเทียมจริงๆแล้วลูกค้าจานดาวเทียมเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือติดจานกับเราแล้วเนี่ยก็มาซื้อสินค้าอื่นด้วย
ค่ะ อะฮะ โอ้ใช่เนาะมันก็จะเป็นต่อเนื่องไปเออทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะเป็นแบบว่าความประทับใจด้วยอะไรอย่างงี้เราบริการดีเขาก็จะมาอย่างต่อเนื่องประมาณนั้น
นะฮะ ใช่ๆๆๆ อืมๆ ใช่ครับก็คือเราติดแล้วเราไม่ได้ทิ้งนะครับ
อืมๆ
อย่างลูกค้าจานดาวเทียมเนี่ยเราติดเสร็จเนี่ยเราก็จะมีประวัติลูกค้า
อืม
นะมีประวัติลูกค้าเดือน2เดือน3เดือนเนี่ยเราก็จะมีทีมงานของเราโทรไปหา
อ้าวจริงเหรอ
อาใช่ใช่ครับก็จะมีทีมงานโทรไปหา
โอ้โฮ คอยอัปเดตคอยบริการตลอด
ก็ใช่ครับก็คือโทรไปสอบถามนะครับว่าเฮ้ยจานเป็นยังไงยังดีไหมมีปัญหาอะไรไหมเพราะว่าลูกค้าส่วนให้ญ่เนี่ย
เออๆๆโอ
เราจะมีในส่วนของวอยร้านของเราเนี่ยนะติดไปที่เครื่องก็จริงแต่ทีนี้บางครั้งเนี่ยมันหลุดหรือว่าหายหรือว่านามบัตรหายไปเนี่ย
อืมๆๆค่ะ อืม ค่ะ
ลูกค้าก็จะติดต่อเราไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็จะมีทีมงานของเราเนี่ย2-3เดือน3-4เดือนเนี่ยจะโทรไปหาลูกค้า
อันนี้เฉพาะในช่วงประกัน1ปีหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับ
ตลอดชีพเหรอคะ
คื อต้องโทรตลอดยิ่งโทรเยอะเรายิ่งได้เยอะต้องพูดอย่างงี้นะ
อ้อ
นะครับเพราะว่าโทรไปแต่ละครั้งเนี่ย1เนี่ยไม่ว่าจะเป็นงาน service
ค่ะ
นะครับ2เนี่ยอาจจะซื้อกล่องใหม่
ค่ะ
นะครับ3ลูกค้าอาจจะอยากได้อย่างอื่นอาจจะอยากได้ทีวีอยากได้ตู้เย็นคือมันต่อเนื่องกันไปหมด
อื มโอ้โฮเพราะฉะนั้นแล้ว
นะฮะถ้าเกิดเราทิ้งลูกค้าเก่าจบเลย
ใช่แล้วจะแบบว่าเป็นการตลาดที่แบบว่าอะตั้งอยู่ที่ร้านอย่างเดียวทำหน้าร้านให้สวยๆอาจจะใช้ไม่ได้แล้วแต่ตอนเนี้ยเหมือนว่าเราจะต้องรุกหาลูกค้าด้วยอะไรประมาณนี้อืม
นะฮะ อืมอันนี้ เรื่องจริงครับก็คือว่าเราจะมานั่งรอลูกค้าอยู่ที่ร้านเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เพราะว่า1เนี่ยถ้าเกิดเรานั่งรอเนี่ยนะครับลูกค้า
ค่ะ อือๆๆ
โอกาสที่จะ walk in เข้ามาหาเราเนี่ย
ค่ะ
คือ ร้านมันมีหลายร้านใช่ไหมนะครับมันก็ต้องแบ่งกันไป
ใช่ อืม
นะฮะเดินเข้ามาร้านเราบ้างร้านนู้นบ้างร้านนี้บ้างถ้าเกิดเราออกไปหาลูกค้าหรือว่าเราติดต่อลูกค้าเก่าเราอยู่ตลอดเนี่ย
ค่ะ
นะครับโอกาสที่ลูกค้าจะไปที่อื่นค่อนข้างน้อย
อ๋อ
นะฮะแล้วก็อาจจะได้ลูกค้าใหม่เพิ่มด้วย
โอ้โฮ โอ้เยี่ยมจริงๆเลยผู้ชายคนนี้แต่ทีนี้ร้านเราอย่างที่บอกว่าก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลากหลายอย่างรวมถึงจานดาวเทียมด้วยสัดส่วนนะคะในการขายสินค้าของเราจานดาวเทียมช่วงนี้ขายดีไหมอะ
นะฮะ นะครับ จะเป็นอย่างนี้ ใช่ครับ จานดาวเทียมช่วงนี้ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับถามว่าถึงกับดีไหมก็จัดอยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะอยู่ในเกณฑ์ดี
อืม
นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเทียบในสัดส่วนไฟฟ้าก็ถ้าพูดถึงตัวเลขหรือว่านั่นเนี่ยก็สัดส่วนพอๆกัน
อ้อว้าว
นะพอๆกันก็คือมันจะแบ่งเป็น3ส่วนใหญ่ๆเลยคือมือถือจานดาวเทียมแล้วก็ไฟฟ้านะฮะในส่วนของผม
ค่ะ อืมอื้อฮือ
นะฮะ ก็จะสัดส่วนจะพอๆนะฮะ
ค่ะคุยแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วและที่นี่เดินเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็น
นะฮะ
shop ของจานดาวเทียมอยู่หน้าร้านพาไปดูหน่อยสิเออ
ครับผม อ๋อได้ครับ
ถามถึงย้อนถึงธุรกิจก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าทำเป็นโทรศัพท์มือถือมาก่อนนะคะทำไมถึงได้เข้าไปทำธุรกิจเป็นโทรศัพท์มือถือได้อะคะ
ครับ ใช่ครับ พอผมเรียนจบปุ๊บเนี่ยผมมีโอกาสที่ว่ารู้จักกับ พี่ที่เขาทำมือถืออยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะก็พอดีว่าเขาไม่มีคนดูแลพอดี นะฮะก็ให้เราเข้าไปเป็นช่าง
อือฮึ
ไปดูแล ร้านนะฮะไปเป็นช่างด้วยไปขายด้วยอะไรด้วยแบบนี้
ค่ะ
นะฮะก็เลยได้ประสบการณ์ตรงนั้นมา
อืม
นะฮะแล้วเสร็จแล้วเราก็มีโอกาสได้มาเปิดร้านของตัวเอง
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วทำไมถึงคิดว่าเฮ้ย ธุรกิจตอนนั้นเนี่ยกำไรมันดีมากน้อยแค่ไหนทำไมถึงจะต้องเป็นโทรศัพท์มือถืออะคะ
ถ้าตอนนั้นมือถือกำไรดีมากครับนะฮะเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเครื่องหนึ่งนี่โอ้หลายพันอยู่
โอ้เหรอ
นะฮะกำไรเยอะกำไรเยอะเยอะมากคือต้องบอกว่าดีกว่าหลายร้อยธุรกิจเลยต้องพูดอย่างนี้
โอ้โฮ เออเออใช่
<laughs> ตอนนั้นนะครับ
อ๋อ
นะฮะกำไรดีมาก
แล้วเราก็เป็นช่างด้วยมีฝีมือตรงนี้อ้อแล้วเราก็มาเปิดร้านของตัวเอง
ใช่ใช่เราเป็นช่าง ครับ
แล้วพอเปิดร้านแล้วเป็นไงแบบ ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเลยไหมคะ
ก็ดีครับนะฮะเปิดเนี่ยก็คือว่าช่วงนั้นนี่คู่แข่งทางการตลาดมันน้อย
อืม อา
ใช่ไหมฮะก็คือร้านมือถือน้อยช่างน้อย
ค่ะ
อย่างพิษณุโลกเนี่ยนะฮะตอนที่ผมเปิดเนี่ยมีช่างอยู่แค่3คน
อืม คือทั้งจังหวัดอะเหรอโอ้โฮ
ทั้งจังหวัด ใช่มีช่างอยู่ประมาณ 3คน
ค่ะ
นะฮะก็ช่วงนั้นงานซ่อมมันก็เยอะมาก
อืม
นะฮะงานซ่อมเยอะมากแทบจะไม่ได้ขายเลยก็ว่าได้
โอ้โฮเพราะว่าตอนนั้นอาจจะโทรศัพท์ราคาสูงนะคะคนจะมาเปลี่ยนซื้อใหม่เลยเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็จะมาเป็นซ่อม
นะฮะ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม
นะฮะแต่ถ้าเดี๋ยวนี้นี่
เปลี่ยนใหม่จะง่ายกว่า <laughs> อะฮะ
ซ่อมแพงหน่อยซื้อใหม่ <laughs> ซื้อใหม่จะถูกกว่า
ใช่ๆอะ
ครับซื้อใหม่ถูกกว่าบางอย่าง
พอมาเปิดร้านเป็นร้านแรก
ครับ
ที่ทำธุรกิจก็ดีแล้วคิดจะขยายร้านไหมสาขาไหม
ใช่ อ๋อใช่ฮะเป็นเรื่องปกตินะครับคนอยากรวย
อะฮะ อาๆๆแล้วไง เออๆใช่
ใช่ไหมฮะ
ทุกคนอยากรวยอืม
เป็นเรื่องปกติ นะฮะก็คือ พอเราเปิดได้สักระยะเนี่ยมันก็มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่ว่าเอ้ยเราพอมีกำลังที่จะขยับขยายได้อะไรได้นะก็เริ่มเปิด
ค่ะ ค่ะ
MA Service สาขาที่2นะฮะอยู่ที่อำเภอบางกระทุ่ม
อืม ค่ะ
นะฮะ ก็ดี นะฮะดีก็ ทำกับเพื่อนนะฮะทำกับเพื่อน
ค่ะ
นะเสร็จแล้วก็ เปิดมาได้สักพักหนึ่งดีไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
นะฮะดีมากยอดก็โอเคถือว่า
โอ้
ยอดผลตอบรับกลับมาดีมาก
อื้อฮือ
นะเสร็จแล้วก็เปิดสาขาที่3
โอ้โฮ
นะฮะสาขาที่3ที่แมคโครพิษณุโลก
ค่ะ
นะฮะทุกวันนี้ยังอยู่นะฮะ แล้วก็มาเปิดสาขาที่4อยู่ด้านในอยู่ในอำเภอนี้แหละอยู่ด้านใน
อุ๊ย
นะครับ
จริงเหรอคุณไล่เปิดไล่เปิดอย่างงี้เลยเห
ใช่ฮะแล้วก็
รอ ทั้งหมดมีกี่สาขา
ทั้งหมด7สาขาครับ
โอ้โฮ
นะฮะ7สาขา นะฮะ
ในช่วงเวลาของการเติบโตในธุรกิจโทรศัพท์มือถือคือเร็วมากไหมคะ
ช่วงเวลา ก็ถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็วเพราะว่า
เออ
คือต้องพูดตรงๆเลยว่าผมเริ่มจากศูนย์มานะผมเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยผมมีเงินอยู่ประมาณสัก10,000
อืม
เดียว
อืม
นะฮะมีเงินอยู่10,000 เดียวที่เหลือก็ได้ support จากเพื่อนฝูงบ้างจาก
อืม
พี่ๆบ้างอะไรพวกนี้
ค่ะ
นะเขา support มาให้
โอ้โฮ
นะ support ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของสินค้ามาฝากขายอะไรพวกนี้นะครับ
อื มค่ะ
เรามีโอกาสตรงนั้น
ค่ะ
นะหลายๆคนถ้ามีเงิน10,000 เดียวคงเปิดไม่ได้
ใช่เพราะว่าต้นทุนในการที่จะเอาเข้าโทรศัพท์มามันก็นะเยอะอยู่นะ
นะฮะ คือทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นตู้เป็นอะไรเนี่ย
อืม
ผมโชคดีตรงที่ว่ามี มีพี่มีเพื่อน
เพื่อนพ้องมีพี่อืม
ครับเขา support ในเรื่องของอุปกรณ์ให้เรา
อืม ค่ะ
คือผมไม่มีอะไรเลยมีเงิน10,000 เดียวผมก็เดินเข้าร้าน
โอ้โฮสุดยอดอะ
นะกับเครื่องมือที่ใช้อยู่ประจำเท่านั้น
กับวิชาชีพมากกว่าที่คุณมีติดตัวแต่ทีนี้ในส่วนของวิชาชีพก็ดีนะคะในส่วนของสาขาที่คุณเปิด7สาขาแต่คุณมีคนเดียวอะมี2มืออะคุณจะดูแลยังไงไหวอะ
<laughs> อะไรทำนอง ครับ อ๋อใช่ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ ญาติพี่น้องส่วนหนึ่งก็เป็นในส่วนของลูกน้อง
อ๋อ ค่ะ
นะฮะทีนี้มันก็อดไม่ได้ที่จะเกิดความผิดพลาดเพราะมีหลายๆที่นะฮะก็อย่างเคสในส่วนของบางกระทุ่มเนี่ย
อืมๆผิดพลาดยังไงอะ
MA Service 2เนี่ยก็มีการทุจริตอะไรพวกเนี้ยฮะ
อืมๆ
ก็เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็พอหนักเข้าหนักเข้าก็ต้องถอย นะฮะต้องถอยจากยอดดีๆเนี่ยมันค่อยๆ soft ลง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 
เหรอ
จนต้องถอยดีกว่า
เออๆคือปิดสาขานั้น
นะ ปิดฮะเพราะเราดูแลได้ไม่ทั่วถึง
เออ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าต้นทุนการดูแลคือกำไรมือถือเนี่ยมันน้อยลงน้อยลง
อืม
นะน้อยลงน้อยลงประกอบกับค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างจะสูงขึ้น
อือฮึๆ
ใช่ไหมแล้วเราจะต้อง support เรื่องของสินค้าเรื่องของอะไรอยู่ตลอด
ค่ะ
นะเหนื่อยแต่ไม่ได้ค่าตอบแทน
อืม อืม
ใช่ไหมเราก็สู้ปิดดีกว่า
อ๋อ
นะฮะปิดแล้วก็บางส่วนที่เราดูแลไม่ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น MA Service 3 MA Service 5เนี่ย MA Service 6เนี่ยนะ
อือฮึ
พวกนี้ก็จะลักษณะ ขายหุ้นเลย
อ๋อก็คือขายต่อให้คนอื่น
นะฮะ ขายให้ญาติบ้าง
อืม
เซ้งให้กับเพื่อนฝูงบ้างอะไรแบบนี้
อ๋อโอเค
นะครับคือส่วนหนึ่งเรายังได้เงินกลับมาบริหารสาขาอื่น
อืม อ
นะฮะส่วนที่ยังอยู่เนี่ยก็คือที่นี่3สาขาเลย
ืม ค่ะ
นะคือร้านนี้ MA Service แล้วก็เป็นร้าน Happy Phone แล้วก็เป็น MA Service 4
อื
นะฮะที่ยังอยู่
ม ค่ะก็เป็นแนวทางของการทำธุรกิจไปแต่ถือว่าตอนนั้นโอ้โฮใจกล้ามากเปิดตั้ง7 สาขา
ใช่ครับ อืม อย่างหนึ่งเลยที่ผมอยากจะบอกนะสำหรับผมเองเนี่ย
ค่ะ
นะผมคิดว่า ถ้าเราไม่กล้าเนี่ยครับเราก็ไม่โต
อืม อืม
นะฮะถ้าทำแล้วถ้าเราคิดว่าดีแล้วใช่แล้ว
ค่ะ
นะครับเราคิดดีแล้วว่ามันไม่น่าจะพลาด
อือฮึ
ผมว่าทำเลยครับ
อืม
นะทำเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรนะฮะจะเป็นจานดาวเทียมก็ดีนะจะเป็นร้านมือถือจะเป็นร้านอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเรามีความถนัด
อืม ค่ะ
นะแล้วเราคิดว่าดีแล้วเราคิดดีแล้วนะฮะเป็นโอกาสที่ดีแล้วเนี่ย
อือฮึ
แล้วเราพร้อมทำเลยครับ
อันนี้คือเป็นหลักการทำงานของเราตั้งแต่เริ่ม
นะ หลักการทำงานของผมเลยใช่ครับตั้งแต่แรกๆเลย
ต้น โอ้โฮ
นะเพราะว่าผมไม่เคยกลัวเลยที่จะล้มนะครับ
อืม อืม
นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมพลาดตอนเนี้ย
ค่ะ
ผมว่าผมก็ยังลุกได้ฮะ ใช่ไหมแต่เกิดผมไปคิดตอนที่40 50 60โอ้โหไปล้มแล้วตอนนั้นน่าจะเหนื่อย
อืม อืม
นะฮะ กับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ทำ
ค่ะ
แล้วเกิดมีคนอื่นมาทำ แถมดีอีกต่างหาก
อา
เสียดายไหม
เสียดายสิ
ใช่ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทำเลยครับถ้าคิดว่าดี
มากๆอ๋อ
นะฮะไม่งั้นจะเสียดายทีหลัง
โอ้โฮ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันพลาด
อา
เราเป็นครูเรา
เป็นบทเรียน
นะฮะเป็นบทเรียนของเรา
โอ้โฮ
นะฮะ ก็ถือว่าเราทำแบบนี้พลาดนะ
อืม
คราวหน้าเราก็ให้รอบคอบกว่าตรงนี้ใช่ไหมเรื่องแบบนี้เราก็ไม่ทำอีก
อื้อฮือ เป็นมุมมองของคนที่ทำธุรกิจจริงๆนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือธุรกิจเดิมอะโทรศัพท์มือถือมันจะเริ่มเข้ามาเป็นธุรกิจจานดาวเทียมมันมีจุดเปลี่ยนยังไงคะตรงเนี้ยค่ะ
เท่านั้นเอง นะฮะ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือครั้งแรกที่ผม คือสำหรับจานดาวเทียมเนี่ยตอนสมัยผมเรียนเนี่ยก็รู้จักอยู่แล้ว
อะฮะ
นะครับว่าจานดาวเทียมเนี่ยมันต้องติดตั้งแบบนี้อะไรแบบนี้คือเราพอมีพื้นฐานอยู่บ้าง
ค่ะ
แต่ว่าครั้งแรกที่เข้าไปในส่วนของจานดาวเทียมเนี่ยก็คือในส่วนของศูนย์โรคเนี่ยตอนนั้นผมยังอยู่พิโลก
ค่ะ
นะฮะก็ศูนย์ psi เนี่ยเขาก็เปิดอบรม
อะฮะ
นะฮะเปิดอบรม แล้วก็พอดีมีเพื่อนกันนี่แหละก็คือว่าเขาไปอบรมบอกเฮ้ยดีนะลองดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆ ค่ะ
ก็ไม่ขายก็ไม่เป็นไรแล้วก็อบรมเผื่อมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆ อาอย่างน้อยๆเป็นความรู้ติดตัวเรา
นะฮะ ใช่ครับนะฮะแต่ว่าตอนที่จะไปอบรมเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยผมทำของ
อืม
True อยู่แล้ว
อ้อ
นะฮะติดตั้งจาน True อยู่แล้ว
อุ๊ยอย่างงี้ก็รู้จักมาอยู่แล้วคลุกคลีอยู่แล้วบ้างอืม
รู้จัก อยู่แล้วฮะแต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำจานดำจานตะแกรงอย่างเงี้ยนะจานมูฟจานอะไรยังไม่ได้ทำ
ค่ะๆอ๋อๆค่ะ
นะฮะก็จนสักพักหนึ่งก็ไปเข้าอบรมใช่ไหมเข้าอบรมก็เริ่มสั่งมาแต่ตอนนั้นมันเริ่มขายยังขายยากอยู่
อือฮึ อืม
ราคายังสูง
ค่ะ
นะราคายังสูงนะฮะก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะฮะก็ ทำมาเรื่อยๆจนราคามัน soft ลง soft ลง soft ลงตอนนี้ก็เริ่มทำตลาดทำอะไรก็
อื้อฮือพอพูดถึงการตลาดเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนี้น่าสนใจมากๆเพราะเขามีมุมมองในการทำธุรกิจที่หลายๆคนอาจจะอึ้งไปเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันในเบรกหน้าดีกว่านะคะกับ
ดีขึ้นนะฮะดีขึ้น
location ที่มันพิเศษพิเศษเพราะเขาบอกว่าจะมีมุมมองในการทำตลาดที่จะต้องมีการ survey ก่อนจะเป็นยังไงพักสักครู่เดียวค่ะ